เรียกว่าคู่ขี้สูสีอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นนะครับอย่าดูมวยเพียงสามยกนะครับยิ่ง PETCHYINDEE แล้วนี่ต้องดูให้ครบห้ายกครับ มาดูคู่นี้กันก่อนดีกว่าครับมาแล้วครับยกสามนี่เริ่มจะเร็วขึ้นโอ้โหแทงเข่าลูกนี้นะครับทางด้านของศิลธรรมเรียกว่ากระโดดแทงดื้อๆเลยนะครับ
เอา เอาซ้ายนาวีศิลธรรมมานาวีไปศิลธรรมบูแล้วสมบทบูแล้วแรมโบ้ บุตรบทบูเอายังตีไม่ได้
อ่ะตัวใหญ่ต้องเดินนะครับเพราะว่าไปยืนคุยนี่จังหวะฝีมือเนี่ยจะเป็นรองนาวีครับต้องอาศัยช่วงอาศัยความใหญ่ครับอ่ะตีได้ไหมตัวใหญ่ล็อกดูสอดมาไม่อยากอยู่ใกล้เลยครับนาวีบอกไม่อยากอยู่ใกล้ตัวใหญ่แบบนี้
เรียกว่าสลับไปเรื่อยนะครับทางด้านของนาวีนี่ซ้ายดีขวาทีไม่ยอมเป็นเป้านิ่งนะครับโอ้โหแต่ว่าโดนศิลธรรมขยับเข้าไปออกแข้งขวาแล้วนะครับนาวีก็โต้คืนด้วยแข้งซ้ายเหมือนกันเล็กก็จริงนะครับแต่ว่าไม่ยอมเสียเปรียบเลยมีโต้ตลอดโอ้โหดอกนี้นี่เตะนี่ถึงกับเสียศูนย์ไปเหมือนกันครับ
เอาติดไปติดไปศิลธรรมอย่าช้าอย่าช้าเดี๋ยวขึ้นเรือไม่ทัน เอา นาวีโยกโยกโยกเอาซ้ายซ้ายโอ้มาซ้ายไปซ้ายเสรีว่ากังวันเล็กเอา ซ้ายไปอีก
คู่นี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ครับแม้ว่ารูปร่างของศิลธรรมกางเกงสีน้ำเงินจะใหญ่ครับแต่ว่าเอาแม่หมัดแข้งโอ้โห แม่โดนก้านคอไปหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับ
เรียกว่าประมาทไม่ได้เลยนะครับนาวีนี่ซ้ายตกนิดเดียวนี่โดนก้านคอเลยเพราะแข้งขวานี่เขายาวเหลือเกินนะครับทางด้านของศิลธรรมยกไปแต่ละทีนี่โอ้โหเห็นชัดครับเอาละครับถือว่าไม่ใช่งานง่ายของนาวีที่ว่ากันว่ากระดูกดีแล้วละครับเพราะว่ามาเจอสดเจอใหญ่อย่างทางด้านของศิลธรรม
เอา
ขยับไปเรื่อยครับ
เอาสั้นกว่าต้องเตะก่อนเอาศิลธรรมเข้าใกล้ไปอีกบดบดเอาถีบนาวีโยกสร้างจังหวะเอาซ้ายไป
โอ้โหคู่นี้นี่ของดีเลยครับยกสามนี่ใส่กันเต็มแล้วครับอ้าวแข้งซ้ายหมัดหมัดมาเอาละครับเดินต่อนะครับศิลธรรมตัวใหญ่รูปร่างแบบนี้ถอยไม่ได้ครับเดินมาพยายามจะหักเหลี่ยมไม่ล้มซ้ายไปครับนาวีแม่รวดเร็วนะครับนาวีส่วนศิลธรรมนี่ได้ลำลำโตๆครับ
เรียกว่าใหญ่จริงๆนะครับเดินขยับเข้าไปเรื่อยแล้ว เอาละครับพยายามจะเบียดเข้าไปมีแข้งขวานำไปก่อนแต่ว่าถ้ามาโดนแข้งซ้ายของนาวีเยอะๆนี่ก็เป็นเรื่องยุบได้เหมือนกันนะครับเอาละครับแต่ก็ไม่สนครับตอนนี้นาวีนี่ไม่ยอมปะทะด้วยเสียเปรียบครับพยายามจะสาดซ้ายแล้วก็มีหมัดสลับ
อ้าวเข้าใกล้ไปเรื่อยศิลธรรมนะครับอ้าวหมดยกระฆังหมดยกก่อน
คู่ก็ยัง พอๆกันนะครับ แดงได้วงนอกครับน้ำเงินก็ได้วงในจังหวะเข่าลอยสวย ยกสี่แล้วนะครับน่าจะเห็นตัวผู้ชนะไกลๆครับพี่อลี
ครับยกนี้นี่เชื่อว่าจะเดือดกว่ายกสามยกที่ผ่านมาแน่นะครับนี่แหละครับซ้ายเริ่มทำงานแล้วครับนาวีออกได้แม่นนะครับแล้วก็โอ้โหรุนแรงด้วยซ้ายซ้ายอย่างเดียวครับยกนี้ออกมาศิลธรรมนี่เดินช้านี่ก็จะโดนซ้ายแล้วครับต้องพยายามเบียดเข้าหา เอาละครับนี่นะครับมีหมัดนำไปก่อนโอ้โหแล้วก็แทงซ้ายลูกนี้สวยเรียกว่าอาวุธมวยนี่ครบเครื่องจริงๆนะครับทางด้านของศิลธรรม
เอานาวีสั้นนะครับแต่ว่าสมองดีแล้วก็ซ้ายนี่แกก็คอยเลาะเล็มเอาหลุดเหรอหลุดเหรอเอาเอาอีกศีลธรรมเข้าใกล้ไปเสียบไปเสียบไป นายนายต้องศีลธรรมสิ
โอ้โหวงในนี่แม่ยกน่ากลัวเลยนะครับจังหวะยกมาแต่ละครั้งนี่ลิ้นปีลิ้นปีอย่างน้อยครับอ่าในจังหวะจับ แม่แต่ดูจังหวะล็อกนี่นาวีตัวเล็กก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากมายนะครับจังหวะจับไม่ได้เสียเปรียบครับ
เรียกว่าจังหวะล็อกนี่แข็งแรงนะครับของนาวีครับเป็นรองเพียงรูปร่างช่วงชกเท่านั้นแหละครับเอาละครับดูเบียดโอ้โห โดนศอกครับพอแทงมานี่ศอกสวนเลยนะครับทางด้านของราวี นาวีนะครับเอาละครับเบียดเข้าไปตอนนี้เริ่มเริ่มได้ใจแล้วครับนานาวีเบียดล็อกในโอ้โหแต่โดนลูกขวางครับยาวจริงๆครับขวางแล้วแทงสวยครับ
แม่น้ำหนักนี้นะครับแต่ว่ารูปร่างดีเหลือเกินศีลธรรม นาวีสร้างจังหวะก่อน พลาดไม่ได้ซ้ายเตะโอ้โหเตะฝังแข้งเลยสั้นแต่หมัดไปอีกแล้วโอ้บูเลยทีเดียว
อ้าว
หนุมานบูแล้ว เรามาศูนย์ขว้างขวานก็เอาด้วยเอาทุกอย่างเอา
อ้าว อ้าวอ้าวอะไรอะไรครับไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับเมื่อวานจำได้ไหมแม็กนัมโอ้สามยกนี่พระเอกเลยครับแม่ไปไปรับแข้งซ้ายแบบนี้แหละครับ ห้ามรับเยอะเลยนะครับโอ้ถ้าโดนไปที่เดิมซ้ำไปซ้ำมานี่แม่อาจจะยุบได้ครับ
เรียกว่าโดนซ้ายไปเยอะๆทำท่าจะถอยเหมือนกันนะครับทางด้านของศิลธรรมพอบอกแล้วครับซ้ายนี่แรงเหลือเกินนะครับนาวีเสียเปรียบรูปร่างก็จริงแต่ซ้ายนี่แม่นก็มาดูกันนะครับว่าศิลธรรมจะเบียดอยู่ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ายุบย่นนิดเดียวนี่โอ้โหถึงแพ้ได้เลยนะครับทรงนี้ครับ
อ้าวต้องชนตลอดอ้าวศีลธรรม นาวีแม่นาวีเวียโอ้โหซ้ายแม่กตีเข่ายาวเหลือเกินเพราะว่าแข้งขาก็ยาวด้วยนะครับ ยกนี้อ้าวยกสี่แล้วเอาเสียบไปอีกเสียบไป
พยายามจะเดินชวนทะเลาะบ้างนะครับนาวี แต่ว่าเดินแล้วก็ยังยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ หมัดมาครับ วงในดูจังหวะสอดยัดเข้าไปตีโอ้โหแกคืนมาครับศิลธรรมหักมาล้มไหมไม่ล้มครับหมดยกที่สี่ครับเดี๋ยว นาวีเดินเดินหวังจะบวกแล้วครับหวังจะ พลิกเกมให้ได้ครับช่วงปลายยกนี้โดนเข่าเยอะไปหน่อยครับ
ครับหรือว่าต้นยกที่สี่ทำได้ดีนะครับออกหมัดแล้วออกแข้งแต่ปลายยกนี่ไปปล้ำนะครับทำให้เสียเปรียบเอาละครับแต่ยกนี้ออกมานี่ทางด้านของศิลธรรมก็ไม่อยู่ห่างเหมือนกัน ปล้ำในคุมเกมเอาไว้นะครับก็ปล่อยให้ทางด้านของนาวีนี่พยายามจะเบียดเข้าไปโอ้แต่โดนแข้งขวานี่สกัดเอาไว้โอ้โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนนะครับหมัดซ้ายนะครับเอาแล้วครับตอนนี้โอ้โหเอาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้ทางด้านของนาวีเริ่มแรงขึ้นมาแล้วครับ
อ้าวอ้าวอ้าวถูกวิธีแล้วครับ แม่มาออกหมัดแบบนี้ถูกวิธีแล้วครับตัวเล็กต่อยตัวใหญ่น้ำกระจายเลยครับน้าหมิงครับ
เอา มาดูซ้ายนะครับของเอา ศิลธรรมน้ำเงินนะโดนหมัดเอานาวีเข้าเข้าเข้าซ้ายเอาขวามาก่อน ออกครับซ้ายไปแต่ซ้ายนี่เตะเตะเตะแล้วก็ต้องติดนะครับเพราะว่าศิลธรรมกระสูงแล้วเกิดเอาดิ
ครับก็ต้องพยายามกันต่อไปนะครับเวลายังเหลือนะครับอีกหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีนะครับให้ทางด้านของนาวีนี้ได้ลุ้นน่าจะสาวหมัดอย่างเดียวโอ้โหแต่ดูว่าเรี่ยวแรงก็เริ่มจะอ่อนล้าลงไปเหมือนกันนะครับทางด้านของนาวี ปล่อยให้ทางด้านของศิลธรรมนี่พยายามจะคุมเกม
อะไรครับอะไรหล่นครับ
ฟัง
ฟันยางครับ ของนาวีครับ จังหวะต่อยแล้วก็อาจจะอ้าปากกว้างไปนิดนึงนะครับ เวลายังเหลือนะครับอีกหนึ่งนาทีเศษๆครับ นาวี โดนไม่โดนครับโดนไม่โดนมานี่ครับโอ้โห ถือว่าเคี่ยวเลยครับศิลธรรมพอรู้ว่าตัวเองได้เปรียบนี่ดิสเบรกไว้ก่อนครับไม่อยากอยู่ใกล้ทีไว้ก่อนตอนแรกๆนี่อยากอยู่ใกล้นะตอนนี้ไม่อยากอยู่ใกล้ซะแล้วครับ
เออ
เรียกว่าวงในนี่พอปล้ำนี่คุมไว้เลยนะครับเอาละครับมาดูกันนะครับว่าอีกห้าสิบวินาทีที่เหลือทางด้านของนาวีซึ่งพยายามจะเอาแล้วครับทั้งศอกทั้งหมัดนี่ต้องมีอะไรนี่ต้องงัดออกมาให้หมดแล้วนะครับถึงตอนนี้ก็อยู่ที่ทางด้านของ
นี่แหละครับมวยรุ่นนี้รุ่นเล็กๆนะครับในอดีตที่ผ่านมามีใครมั่งมีทั้งแสนเหลี่ยมพยัคฆ์อรุณบางคล้าน้อยฟ้าคำรามหนุมานรักน้อยเจริญเมืองหรือแม้กระทั่งรักเล็กชูตินาวี นี่นะครับในเรื่องมวยแล้วต้องยกให้เลย ประธานบริษัทนะครับคุณวิรัตวชีระรัตนวงศ์เสนา แล้วก็ตอนนี้หนุ่มโบ๊ทนี่สารต่อโอ้โหสุดๆในเรื่องคู่มวยจะเป็นมวยไทยมวยเทศโอ้ไปชกต่างประเทศเยอะ เพราะว่าในเรื่องการมองมวยหรือว่าอ่านอะไรต้องมีอะไรนี่หลายๆอย่างนะครับแล้วก็ข้อสำคัญนักมวยต้องขยันด้วย ฉะนั้น ในเรื่องมวย โอ้โหคู่แรกวันนี้นะครับรูปร่างก็ผิดกันนะว่างั้นเถอะหมดยกสุดท้ายรอนิดนึง ฝ่ายแดงคือนาวีนะครับน้ำเงินศิลธรรม รอกรรมการ บนเวทีก่อนณรงค์นามวงศ์ นะเมืองเสางามดอกคำใต้ รับจาก สุริเดชแก้ววง วิสุทธิ์ยิ่งอุปการ แล้วก็ข้ามฝั่งไปที่เกลือใกล้เคลาเกี้ยง นะตามตาที่เห็นน้ำเงินนะครับน้ำเงิน ศิลธรรมนะครับนายกเปรมท่ามาเดือชนะนาวีนะครับอ.